คุณคะมานี่เลยค่ะมานี่เลยค่ะมาค่ะ พอดีว่าฉันอิ่มแล้วอะค่ะรบกวนช่วยทิ้งอาหารพวกนี้ให้หน่อยนะคะพอดีว่าฉันอิ่มแล้วอะค่ะเหลือแค่เศษๆให้ก็พอค่ะ
ปาล์มพี่ยังไม่อิ่มเลยนะแล้วจะทิ้งอะไรทำ
พี่อิ่มแล้วก็เศษๆที่เหลือเนี่ยค่อยให้แม่กินก็ได้
เอ๊ะไอเด็กคนนี้นี่ อาหารเหลือตั้งเยอะเลยนะเนี่ยเสียดายแย่เลย
เอ้าแล้วหนูพูดอะไรผิดเหรอแม่แม่คิดว่าตัวเองเนี่ยคู่ควรกับการได้กินอาหารดีๆด้วยเหรอคะ
ลูกนี้สวยสุดเลยนะเนี่ย แม่ให้หนูกินนะ
ขอบคุณค่ะ แม่ แต่ลูกดีๆก็มีตั้งอีกตั้งหลายลูกนี่ทำไมแม่ถึงกินที่เสียแล้วล่ะ
มันก็ไม่ได้เสียนี่ แม่ก็กินด้านที่มันดีๆนี่แหละ อ๋อไอ้ที่ดีๆพวกเนี้ยนะ แกกับป๊อปอะเก็บไว้กินแล้วกัน มันก็หวานอร่อยอยู่นี่
ชอบไหมคะแม่ถ้าชอบแม่ก็ลองสะพายดูสิหนูว่าเนี่ยเหมาะกับแม่มากเลยนะ
จ้ะ โอ้ กระเป๋านี่มันทำมาจากทองคำหรือไง ราคาตั้ง 3,000 กว่าบาท
เฮ้ยอะไรเนี่ยแม่แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้ซื้อกระเป๋าใบใหม่นานแล้วนะแล้วที่สำคัญนะใบที่แม่ใช้อยู่ก็เป็นใบเก่าที่หนูไม่ได้ใช้แล้วไม่ใช่หรอ
กระเป๋าราคาแพงแบบเนี้ยไม่คู่ควรกับแม่หรอก แม่ใช้ของเก่าของปาล์มดีกว่า 3,000 กว่าบาทเนี่ยนะแม่ซื้อได้ตั้งหลายใบ ราคาถูกด้วย ของเก่าก็ยังใช้ได้อยู่นี่
อ๋อแม่ โห แม่ โอ้ยอากาศร้อนขนาดนี้ทำไมถึงไม่เปิดแอร์ล่ะอย่างน้อยเปิดพัดลมสักหน่อยก็ดีเนี่ย
ถ้าเปิดแอร์นะหรือเปิดพัดลมเนี่ยนะ เปลืองไฟจะแย่ค่าไฟแพงจะตายแล้วแม่อยู่คนเดียวเนี่ยนะ
โอ้ยแม่แต่ถ้ามันร้อนขนาดเนี้ยถ้าแม่เกิดเป็น heat stroke ขึ้นมาจะทำยังไงมันจะคุ้มกับการประหยัดเงินของแม่ไหมคะ
แม่อายุเยอะแล้ว แม่ชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้แหละ
แม่คะแต่ตอนนี้โลกเรามันไม่เหมือนเดิมแล้วนะมันร้อนขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
ก็พวกแกสองคนไม่อยู่บ้านนะ จะให้แม่มาเปิดพัดลมกับเปิดแอร์เนี่ยนะ แม่ไม่คู่ควรหรอก
แม่คะ ก่อนหน้าเนี้ยหนูกับพี่ป๊อปอ่ะก็พยายามจะชวนแม่ออกมาทานอาหารดีๆด้วยกันแต่แม่ก็อ้างโน่นอ้างนี่ตลอดเลยอ่ะ กว่าแม่จะออกมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แล้วนี่อะไรอ่ะแม่ก็ยังจะบอกว่ามันเสียดายไม่ยอมกินอาหารดีๆอีกอ่ะ แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะแม่ก็กินแต่ผลไม้ที่มันเสียๆแล้วเสื้อผ้ากระเป๋าก็ใช้แต่ของเก่าจากหนูที่หนูไม่ได้ใช้มันแล้วอ่ะ แล้วนี่หน้าร้อนนะคะแม่เสี่ยงเป็นฮีทสโตรกจะตายอ่ะแม่ยังไม่คิดที่จะเปิดแอร์เลยอ่ะ หนูถามจริงนะคะแม่ทำไมแม่ต้องทนลำบากขนาดนั้นด้วยล่ะคะ
แม่ไม่ได้ทำให้ตัวเองทนลำบากขนาดนั้น เพียงแต่แม่คิดว่าแม่ไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆพวกนี้
ในสายตาหนูอ่ะ สำหรับแม่อะคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอค่ะ แม่สามารถกินทุกอย่างที่แม่อยากจะกินได้ แม่สามารถใส่เสื้อผ้าใช้กระเป๋าอะไรก็ได้ที่แม่อยากจะใช้ โดยที่แม่ไม่จำเป็นต้องคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรเลยนะคะ ถ้าเทียบกับความรักที่แม่มีให้หนูแล้วเนี่ย มันยังน้อยไปด้วยซ้ำอ่ะ แม่คะ หนูอยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แม่เสมอนะคะ
แม่ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยแม่ก็มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับปาล์มเสมอมานะครับ หลังจากนี้ ให้เราสองคนได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแม่บ้างนะครับ นะครับ
จ้ะ
เออ พี่คะ งั้นเดี๋ยวขอสั่งอาหารเพิ่มอีกสัก2อย่างนะคะ
เพิ่มจ้ะเพิ่ม งั้นพอเรากินให้พุงกางกันเลยนะ
โอเคค่ะ
ครับ นี่ครับแม่กินเยอะๆเลยนะครับนี่ครับ อ่ะปาล์มด้วย
กินกินกิน
กินเนื้อด้วยสิครับแม่ อร่อยไหมครับแม่